วันนั้นจำได้คือทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทก็เลยบอกว่าขอซื้อ
ค่ะ
สองพัน บาท
อืม
เขาก็หัวเราะ สองพัน จะไปพออะไรอะคุณอะคุณไปขายก็คือค่าลงค่ารถอะไรก็หมดแล้ว
ค่ะ
บอกว่าคือเราอะไม่มีตังค์เรามีแค่นี้เนี่ยเราเหลือสามร้อยเราเอาไว้ใช้เดี๋ยวเนี้ยเราจะรีบเอาไปขาย
อืม ค่ะ
สักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้ตังค์แล้วเดี๋ยวเรากลับมาซื้อใหม่เขาก็ไปขนเปิดตู้แล้วดึงดึงออกมาเป็นแพ็ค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 ก็วางตึ้ง เขาบอกเอาไปเนี่ยทั้งหมดเลยประมาณ สองหมื่นสามพัน
โอ้โฮ
อืม
เขาบอกว่าคุณเอาไปขาย
ค่ะ
เราก็งงเฮ้ยให้ได้ไงเราไม่รู้จักกันอะ บอกหน้าแบบคุณอะ ไม่ขี้โกง
อืม
เราก็ยกมือไหว้บอกโอ้ยขอบคุณมากเลยอะคว้ามอเตอร์ไซค์ออกมาเอาของใส่ของใส่ไปลงลิเก คืนเดียวขายหมดเลย
อืม
โอ้ สองหมื่นกว่าบาทนั้น
เช้าวันรุ่งขึ้นมาเลยค่ะพอเขาเห็นหน้าเขาขำนี่แล้วเขาหัวเราะอยู่เลย มาทำไมอะอย่าบอกแล้วหมดแล้วบอกหมดแล้วค่ะนี่ไงผมบอกแล้ว
ค่ะ
คุณไม่โกงหรอกส้มเอาเงินให้เขาและหลังจากนั้นหลังจากที่ซื้อของสองหมื่นโดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์ จากสองหมื่นเป็นสามหมื่นเป็นห้าหมื่นเป็นแสน ไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว
เครดิตหมดเลยเขาเชื่อเรา
โอ้โฮ
ทำงานอยู่แบบนี้ไปลงลิเกแบบนี้ หนึ่งปีถอยรถเก๋งป้ายแดง
อ
อื
ม
ม
แล้วในช่วงที่เราแบบเหนื่อยยากทำมาหากินเลี้ยงลูกเนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับ แฟนเก่าไหมคะ
มันมันมาเจอตอนที่ พอขายเพชรได้ทุกอย่างเริ่มดีถอยรถป้ายแดงพี่เท่งเขาไปอยู่รายการชิงร้อยชิงล้าน
ค่ะ
ทำลิเกลิเกครื้นเครงเท่งเถิดเทิงก็จะเอาลิเกไปไปโชว์ในรายการ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีส้มก็ไปเล่น เสร็จแล้วพี่โอ พานิชสดศรีชอบ บอกเฮ้ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาไปคุยกับผู้จัดการพี่หม่ำ
ค่ะ
สักเดี๋ยวบอกให้ไอ้ไอ้น้องคนนั้นน่ะที่ที่เล่นเป็นนางโจ๊กอ่ะ
อืม
มาเล่นชิงร้อยนะจากที่ไปเล่นครั้งแรกก็เลยเล่นประจำ
ค่ะ
พอได้เซ็นสัญญาปุ๊บส้มความรู้สึกว่าเพราะเราไม่ได้เกิดมาเป็นตลก เราแค่แสดงตาม character ที่เขาให้ กับความรู้ความสามารถที่เราเคยเป็นลิเกมาเท่านั้นเองเราก็เลยไปยกมือไหว้พี่หม่ำพี่หม่ำหนูอยากไปเล่นตลกคาเฟ่กับพี่จังอะพี่หม่ำบอกมาดิไปเล่นความรู้สึกว่าอุ้ยมันสนุกมากจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง รถมาจอด ตลกเขาเดินเข้าเดินเดินเข้าไปเราก็จอดรถมี ผู้ชายคนหนึ่งแวบเข้าไปความรู้สึกเฮ้ย ทำไมเหมือนผัววะ
อืม
คุณคุณ
เหมือนมากเลยอะ แวบหนึ่งเราก็ได้นั่งอยู่ในรถสักพักหนึ่งเขาเดินออกมา
ค่ะ
เขาจริงๆเขาเดินมากอดคอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอารมณ์เหมือนส่งเด็กคนนั้นกลับแล้วเขาก็เดินกลับไป
ค่ะ
เราก็ใจตึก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 เลยเฮ้ยมันมีหลายชั้นเว้ยเขาไม่อยู่ตรงนี้หรอก เสร็จแล้วก็ขึ้นไปโชว์ สายตามองเห็นปึ้งเขากับเมียเขานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
คู่กัน
เมียคนเดิมคนนั้น
คนนั้นแหละ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้จักหรอกแต่เรารู้เราเป็นเมียแล้วแหละเนาะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
โอ้โหใจตอนนั้นก็คือแบบ ถามว่าร้องไห้แล้วตอนนั้นคือมันมันคงร้องอะแต่มันไม่มีน้ำตาออกมามันมันพูดไม่ถูก
และเราต้องเล่นตลกนี่นะเราเล่นได้ไหมอ่ะ
ใช่เราเล่นเราเล่นได้แต่ถามว่าในใจตอนนั้นน่ะก็คือโอ้โหมันมันเหมือนกองเพลพระ
อืม
อืม